สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1 ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกซ์ขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ 150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ EP นี้ ก็จะมาอัปเดตโชค9ชั้น ไซแม่พันธุ์นะคะตัวนี้น้องก็อยู่ในอ่างมังกรนะคะ น้องอยู่ในอ่างมังกรตัวนี้จะเป็นลูกผสมด่างสีชมพูค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็ให้ฝักที่เยอะมากเลยนะคะน้องให้ฝักเยอะมากเลย ต้นสำหรับ ตัวนี้นะคะเขามีด้วยกันอยู่ที่2ต้นนะคะอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่ใหญ่มากเลยใหญ่มากๆค่ะใหญ่มากๆใหญ่มาก แล้วเขาจะมี คู่แฝดนะคะเขาจะมีคู่แฝดอยู่ที่1ต้นนะคะก็คือต้นนี้เลยสำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้เขาจะอยู่ในกระถาง15นิ้วค่ะ วันนี้นะคะวันนี้ เมื่อคืนเขาได้น้ำฝนซึ่งได้อากาศเย็นนะคะอากาศเย็นแล้วก็ตอนเช้ามาสีค่อนข้างที่จะ สดนะคะเป็นชมพูสวยมากเลยอันนี้ก็ยังคงให้เห็นชมพูอยู่นะคะตอนนี้นะคะก็ใกล้ที่จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้ชมสีสวยๆกัน เป็นคู่แฝดกันนะคะเป็นหน่อมาพร้อมกันแต่ว่าต้นนี้นะคะค่อนข้างที่จะโตช้ามากๆนะคะโตช้ากว่าเลยอันนี้ก็อยู่ที่4ปีกว่าแล้วเช่นกันนะคะรุ่นเดียวกันกับ ตัว ด่างขาวนะคะที่นุชได้ไลฟ์ให้ ชมไปก่อนหน้านั้นนะคะก็รุ่นเดียวกันเลยนะคะ มารุ่น จริงๆแล้วตัวนี้จะมาก่อนค่ะตัวนี้จะมาก่อนก็ อันนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะกว่าน้องจะโตให้ได้ขนาดนี้นะคะก็ อัพกระถางแต่ว่าก็ไม่ยอมโตค่ะ พอนะคะ นุชก็จะมาอัพตัวนี้ก่อนพอจะมาอัพตัวนี้ก่อนแล้วพอเห็นเขาโตนะคะตัวนี้เขาก็โตดีมากๆค่ะ โตขึ้นเยอะอันนี้ ดู ก้านล่าสุดนะคะ ใหญ่มากค่ะ ก้านใบเขาใหญ่มากใหญ่จริงๆค่ะพร้อมกับตัวนี้ดอกนี้นะคะเป็นของใบนั้นนะคะเป็นของใบนั้นซึ่ง ใบนี้เสียดายมากเลยโดนแมลง กัดนะคะนี่ก็เลยทำให้ยอดเสียไปนะคะทำให้ยอดเสียไปอันนี้ก็ดอกใหญ่มากค่ะแต่สำหรับ ใบนี้นะคะ ก้าน ใหญ่มาก ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะ ใหญ่กว่าเพื่อนเลย แต่ว่ายังกางใบไม่สุดนะคะ ยังกางใบไม่สุด ยังกางใบไม่สุด แล้วก็ความกว้างของใบนะคะ ก็ยังไม่ได้กว้างออกมาอีกนะคะ แต่ว่า ก้านใบค่ะ ก้านใบเขาใหญ่มากเลย ใหญ่มากๆ ต้นนี้ก็4ปีกว่าแล้วนะคะ 4ปีกว่าแล้ว 4ปี 5ปีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คือนานมากๆค่ะ นานมากๆ อันนี้ก็ถ้าได้ความเย็นนะคะ ถ้าน้องได้ความเย็น น้องก็เป็นชมพูที่สวยนะคะ ชมพูที่สวยเหมือนกัน ไซส์นี้นะคะ ดอกเริ่มมาแล้ว ดอกเริ่มมาแล้ว พออยู่ในไซส์กระถาง 15 นิ้วแล้วนะคะ พร้อมนะคะ ถ้าไปลงอ่างมังกรอีกนะคะ ต้นนี้น้องก็จะใหญ่มากเหมือนกันนะคะ ก็จะใหญ่มากเหมือนกันกับ ต้นเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวนุชจะรอให้ใบนี้นะคะ รอให้ใบนี้เขาแก่ก่อนนะคะ แล้วนุชจะทำการยกยอดนะคะ ยกยอดเพื่อที่จะเอาหน่อนะคะ เพราะว่า ต้นนี้นะคะเขาเป็นลูกผสมด่างสีชมพูที่ใบหนานะคะ ใบหนาแข็งแรงดีแล้วก็เป็นทรงคอมแพคนะคะ ได้ทรงคอมแพคนะคะ แล้วพอถ้าได้ความเย็นนะคะ ความเย็นดีตัวนี้เขาจะเข้าเป็นสีชมพูที่สวยมากนะคะ เป็นสีชมพูที่สวย อันนี้ก็ชอบทรงเขาค่ะ เพราะว่าเขาเป็นทรงคอมแพคแล้วก้านนะคะ ก้านก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ นี่ทรงคอมแพคสวยมากเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ